สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในลูกาบทที่ 18 นะครับข้อ 1 ถึงข้อที่ 8 ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าคำอุปมาเรื่องแม่ม่ายกับผู้พิพากษาอธรรม พระคัมภีร์ตอนนี้พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าพระเยซูตรัสคำอุปมาเรื่องหนึ่งให้พวกเขาฟัง เพื่อสอนว่าเขาทั้งหลายควรอธิษฐานอยู่เสมอไม่อ่อนละอาใจ พระองค์ตรัสว่า ในเมืองแห่งหนึ่งมีผู้พิพากษาคนหนึ่งเป็นคนไม่กลัวพระเจ้าและไม่เห็นแก่มนุษย์ในเมืองนั้นมีหญิงม่ายคนหนึ่งมาหาท่านขอให้ความยุติธรรมแก่ดิฉันในการสู้ความเถิดแต่ผู้พิพากษาคนนั้นไม่ยอมทำจนเวลาผ่านไปนาน แต่ภายหลังเขานึกว่าแม้ข้าไม่เกรงกลัวพระเจ้าและไม่เห็นแก่หน้ามนุษย์แต่เพราะแม่ม่ายคนนี้ทำให้ข้าลำบากข้าจะให้ความยุติธรรมแก่นางเพื่อไม่ให้นางมารบกวนให้รำคาญใจบ่อยๆแล้วองค์พระเจ้าตรัสว่าจงฟังคำที่ผู้พิพากษาอธรรมนี้พูดพระเจ้าจะไม่ประทานความยุติธรรมแก่คนที่พระองค์ได้ทรงเลือกไว้ผู้ร้องถึงพระองค์ทั้งกลางวันกลางคืนหรือพระองค์จะทรงอดพระทัยไว้ได้หรือเราบอกท่านว่าพระองค์จะทรงประทานความยุติธรรมแก่พวกเขาโดยเร็วและเมื่อบุตรมนุษย์จะมาท่านจะพบความเชื่อในแผ่นดินโลกหรือพระคัมภีร์ตอนนี้ไม่ได้บอกกับเราว่าให้เราเลียนแบบผู้พิพากษาอาธรรมคนนี้นะครับและไม่ได้บอกว่าพระเจ้าที่ตอบคำอธิษฐานของเรานั้นเพราะพระเจ้ารำคาญ นะครับแต่พระคัมภีร์ในตอนนี้ทำให้เราเห็นโดยเฉพาะข้อ7นะฮะข้อ7นี้จะพูดถึงความจริง3ประการด้วยกันประการแรกก็คือพระเจ้าจะไม่ประทานความยุติธรรมแก่คนที่พระองค์ทรงเลือกไว้ พระคัมภีร์แต่ตอนนี้บอกว่าพระองค์จะประทานความยุติธรรมแน่นอน นะครับเพราะพระองค์ทรงเลือกเราพระองค์ทรงเป็นห่วงคนของพระองค์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่จะไม่มีสิ่งใดจะมีประโยชน์เลยถ้าพระองค์ไม่ห่วงคนของพระองค์พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ไม่มีประโยชน์อะไรกับเราเพราะพระองค์จะไม่สิ้นพระชนตายไถ่บาปเราพระองค์จะไม่ช่วยเหลือเราเพราะพระองค์ไม่ห่วงใยเราแต่ตรงกันข้ามเพราะความห่วงใยของพระองค์นั่นเองทำให้เราได้รับคำตอบอันที่สองครับพระองค์ได้ยิน นอกจากพระองค์จะประทานความยุติธรรมพระองค์ทรงเป็นห่วงเราพระองค์ได้ยินพระคัมภีร์บอกว่าผู้ที่ร้องถึงพระองค์ทั้งกลางวันกลางคืนขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ได้ยินเราเสมอครับเมื่อเราวิงวอนขอต่อพระบิดาพระองค์ทรงได้ยินเราเสมอ นะพระองค์ไม่ได้รำคาญเหมือนผู้พิพากษาคนนั้นแต่พระองค์ได้ยินและได้ยินด้วยความรักนะครับแน่นอนว่าการอดทนในการอธิษฐานเป็นสิ่งจำเป็น แต่ว่าต้องเข้าใจว่าเราไม่ได้มาประท้วงอดอาหารกับพระเจ้า นะครับแต่เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยแสดงถึงความถ่อมเพราะความถ่อมใจก็นำหน้าเกียรติเสมอและพระเจ้าก็จะช่วยเหลือคนที่ถ่อมใจประการที่3ก็คือพระองค์ทรงตอบทันเวลาพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้บอกว่าพระองค์จะประทานความยุติธรรมแก่เขาโดยเร็วในข้อที่8คำว่าโดยเร็วหมายถึงว่าพระองค์ทรงทราบเวลา พระองค์ทรงทราบว่าเวลาไหนควรจะตอบคำอธิษฐานอย่างไร และพระองค์กำลังบอกว่าคำอธิษฐานเหล่านี้เนี่ยนะครับพระองค์จะตอบในเวลาที่พระองค์เสด็จมาพระองค์จะพบคนที่มีความเชื่อหรือไว้วางใจในพระองค์พระองค์ปรารถนาจะพบคนประเภทนั้น เราเองเหมือนกันครับวันนี้ พระองค์ได้ยินเรา พระองค์ตอบทันเวลาแน่นอน เพราะพระองค์ทรงห่วงใยเรา วันนี้ฝากเรื่องราวให้กับพระเจ้าครับ เรื่องบางเรื่องเราอธิษฐานวันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้อธิษฐานต่อไป ถ้าเราเข้าใจว่านั่นเป็นน้ำพระทัยพระเจ้า อย่าหยุดที่จะวิงวอนต่อไป เพราะพระเจ้าสัตย์ซื่อเสมอ อธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์เจ้าที่แม่ม่าย คนนี้ได้เป็นแบบอย่างกับข้าพวกทั้งหลาย และเขาอธิษฐานอย่างไม่อ่อนล้าอาใจ และเมื่ออธิษฐานเช่นนั้น พระองค์ได้ทรงตอบ เพราะพระองค์ทรงเป็นห่วง พระองค์ทรงได้ยิน และพระองค์ทรงตอบทันเวลา ขอให้เขาหลายได้เข้าใจในพระวจนะของพระเจ้า และไม่อ่อนล้าอาใจในการอธิษฐาน ขอวิงวอนด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เชิญพรครับ